สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรูปคู่รูปสุดท้ายของเวียร์ เบลล่าหลังจากที่ปล่อยให้บรรดาขาเมาส์จับตาความสัมพันธ์ของคู่รักข้ามช่องเบลล่ารานีแคมเปญและเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศอยู่นานเนื่องจากเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วที่ไม่ได้เห็นทั้งสองคนมีโมเมนต์พิเศษร่วมกันบนโลกโซเชียลกระทั่งล่าสุดในรายการวันบันเทิงออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดบอยวันบันเทิงได้ออกมาเปิดเผยข่าวใหญ่ช็อกวงการส่งท้ายปีด้วยการระบุสถานะคนรักระหว่างเวียร์และเบลล่าตลอดเก้าปีสิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งภาพถ่ายร่วมเฟรมสุดท้ายที่ทั้งคู่ถ่ายคู่กันนั้นก็คือภาพบรรยากาศในตอนที่เบลล่ารานีเดินทางไปส่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่สนามบินก่อนที่ฝ่ายชายจะเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูด Thirteen Lives ภารกิจกู้ชีพหมูป่าที่ดัดแปลงจากเรื่องจริงของเหตุการณ์ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่และโค้ชที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงถึงอย่างนั้นแล้วแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองจะไม่ได้ใช้คำว่าคนรักเหมือนก่อนแต่ทั้งคู่ก็ยังมีความสัมพันธ์ดีมอบให้แก่กันเสมอซึ่งสังเกตได้จากภาพหวานๆในอดีตที่ยังไม่ถูกลบหายไปไหนรวมถึงหลายๆโพสต์ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาก็ยังมีการเข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจให้กันอยู่เป็นระยะโดยในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้เบลล่ารานีจะมีงานอีเวนต์โชว์และเจอกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นนี้เพิ่มเติมทีมข่าวจะรีบนำมาอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็รอติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ